อันประโยคาไวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอปรารบเพื่อสุภกรรมฐานสิบอย่างสำหรับอสุภกรรมฐานสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานแก้ราคาจริตือว่าจิตที่รักสวยรักงามเมื่อแก้แล้วก็ทำลายไปเสียเลย หมายว่าราคะมีสภาพเหมือนเสือเสือที่กําลังจะกัดเราอยู่เมื่อเราผลักเสือไปได้จับเสือมัดได้แล้วก็จงฆ่าด้วยอำนาจอิปสัสนาญาณเรํ <c oughs> าอรับอสุปกรรมฐานสิบอย่างนี้มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันคือแก้ราคาจริตเหมือนกันหมดก่อนที่ผมจะแนะนำตามแบบแผน ก็จะขอนำเอาแบบแผนนีิองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสอนมาแนะนำท่านสิก่อนให้ถือปฏิบัติตามนั้นเมื่อการปฏิบัตินี่เราต้องปฏิบัติตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมาไม่ใช่ว่าจะไปเลือกปฏิบัติตามชอบใจ กาเรเลือกปฏิบัติตามชอบใจก็ทำได้แต่ว่าสงสัยว่ามักคลที่จะพึงได้เนี่ยจะได้สงความปรารถนาหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่แน่ใจทันนัก <c oughs> นสำหรับในแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนผมก็จะนำอภิรตรตอนหนึ่งที่มีเรื่องเกี่ยวกับ พระสุภกรรมฐานและพระได้สมเด็จอรหัตผลค,ความมีอยู่ว่าเมาองค์สมเด็จพระทศพลเบอร์มศาสดาสัมมาส,พาสมัพพุธเจ้าทรงสมเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารขอโทษมาเจะก,กูจะเป็นพระเวรุวันหรือ <c oughs> ว,ว่าพระเชตวันอันนี้จําไม่ได้แน่นักเพราะว่าเวลาพูดนี่ไม่ได้นำพระสูตรมาคางพูด เป็นอันว่าที่ไหนก็ตามตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามารได้ทรงรับท่านชายท่านหนึ่งบวชไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นพระใหม่ <c oughs> สำหรับข้าวนี้เป็นพ้าหนุ่มยังมีจิตใจชุวมว่มไปด้วยกิเลส ในขณะที่องค์สมเด็จพระบรม,มโลกไปเทศระบัติอยู่เธอก็ต้องปฏิบัติและฟังธรรมขององค์สมเด็จพระบรม,มครูแต่กวายการฟังธรรมของพระองค์นี้ดูมันว่าจะไม่มีอะไรเป็นผลนี่ฟังให้ดีนะแม้แต่ท่านที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเอง ที่ฟังคำสั่งสอนไม่มีผลก็ยังมีเป็นอันว่าจิตใจของเธอนี้ยังชุ่มไปได้วยกิเลสยังมีกิเลสสมบูรณ์วันหนึ่งไปบินธรรมบัตเห็นนางสิฎิมามีคนใช้ประคับประคองเห็นนางสิฎิมาคนนี้ในตอนนั้นท่านกล่าวว่าเป็นหญิงโสเภณี โสเพณีนี่เขาแปลว่าหญิงงามเมืองคือทําบ้านเมืองให้งดงามเพราะอะไรเพราะาคนมันไม่จุนจา้านไปเดิมหน่ายของราคากิเลสถ้าใครก็มีราคะก็ไปปล่อยกิเลสก,กับหญิงงามงามเมือง <c oughs> บ้านเมืองก็มั่งมันก็อยู่เป็นปกติสุขไม่ต้องมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการ ทำลายแล้วก็ฆ่าไม่ความข่มขืนแล้วก็ฆ่าอย่างสมัยนี้ <c oughs> ความจริงสมัยนี้พว้หญิงงามเมืองก็มีมากแต่ว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าไม่มีในเมื่อตามกฎหมายบอกว่าไมมีการตั้งกันก็การมีขึ้นในสถานที่ใดก็ต้องหลบหลบีกลบางทีก็ไม่ต้องหลบมากแต่ว่าลำบากในการที่จะเปิดเผย ความคลี่คลายเดิมในกำลังของกิเลสส่วนนี้มันก็เป็นไปได้ยากเพราะไม่ใช่สาธารณะพราให้เป็นสาธารณะราคามันไม่แพง <c oughs> ในเมื่อราคาไม่แพงคนที่มีเงินน้อยก็ปลอดพันผ่อนคลายอารมณ์ได้ในเมื่อเขาต้องลีลีแล้วลับกันแบบนี้ราคามันก็แพงในคนที่มีสตางค์น้อยไม่มีการผ่อนคลายอารมณ์ ก็ต้องใช้วิธีการข่มขืนแล้วก็ฆ่าแล้วว่าข่มขืนเฉยๆแต่ไม่ฆ่าใ้เรื่องโรกีวิสัยอย่างนี้จึงมีในหน้ากระดาษทางสือพิมพ์เสมอถ้ามีโสเพณีเสียจนดื่นการคลายลมไม่ง่ายการฆ่าข่มขืนก็จริงจะไม่มีได้นน้อยก็เกือบจะไม่มีเลย <c oughs> เย็ยนว่าเวลานี้มีดื่นสมัยก่อนในหาได้ยากเพราะความลําบากในการคลายอารมณ์ไม่มีเป็นอนุว่านางสิฎิมาณีก็เป็นหญิงโสเภณีชั้นสูงถ้ามีไว้สำนับสำนับรับแขกเมืองเมื่อแขกเมืองมาในเมืองก็เชิญให้นางสิฎิมามาเป็นผู้รับแขกตามที่แขกต้องการ การรับแขกคืนหนึ่งในสมัยนั้นหรืวอว่าระหนึ่งต้องใช้ถึงหนึ่งพันกหาประณนะคือสี่พันบาทเงินสมัยนั้นกหาปรณะ,ะหนึ่งคืนหนึ่งตำลึงสมัยก่อนโน้นทาหารประจำการของเรามีเงินเดือนเดือนละสี่บาทเท่ากับหนึ่งตำลึงค่าของเงินสูง แต่ว่าค่าตัวคุณนางสิริมาในวาระละหนึ่งพันตำลึงก็รู้สึกว่าราคาของแกดีก็ก็มีฐานะดีมีคนใช้รูปร่างหน้าตาสวยมากที่มีนามว่าสิริมาก็เพราะว่าเป็นคนสวยมากรูปร่างหน้าตาของเธอจับใจจริงๆสมกับเป็นยอดหญิงที่มีนามว่าหญิงงามเมือง และหญิงที่ทำพระนครให้งามมาวันหนึ่งพี่สุหนุม่มอง์นี้เธอไปบินทบาทบังเอ,อิญนางสิริม,มาใส่บาทเธอก็ไปรับบ่ายก็นางสิริม,มาเห็นภาพกานางสิริม,มาแล้วก็มีความจับใจเกิดความรักในสินางสิิม,มาขึ้นมาอย่างหนัก เมื่อความรักเข้ามาผูกพันจิตใจที่กินข้าวกินปลามันก็ไม่มีเธอกลับมาถึงกุฏิของเธอแล้วเธอก็วางบาตรไม่กินข้าวนอนป่วยป่วยเป็นโรคอยากมีเมียโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็อยากได้นางสิริมาไว้เป็นพัญญา ในสมัยพระพุทธเจ้าอาการอย่างนี้ก็มีเหมือนกันจังทั้งข้าวในบาดบูดบูดแล้วก็แห้งไปนอนมาอยู่หลายวันแต่ความจริงวันที่เธอไปรับบาดในวันนั้นขอพระภยัยพลาดไปเสียแล้วเวลานี้ท่านเป็นพระรหลา์ไปแล้วต้องขอบระทานอภัยท่าน ใช้คำว่าเธอไม่ถูกเวลานั้นท่านที่ท่านไปรับบาดนางสิิมาก็เริ่มป่วยแล้วแต่ว่าป่วยยังไม่มากท่านเกิดมีความรักในนางสิิมาขึ้นมาความจริงนางสิริมานี่ทราบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นปะโสดาบันถ้าจะถามว่านางสิมโสเพณีเป็นปะโสดาบันได้ไหมผมก็ตอบว่าได้เพราะว่า ถ้าเขาเป็นโสเพนีจริงๆสินห้าเขาไม่ขาดแต่สินห้าไม่ขาดก็เป็นประสดาบันได้เธอก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสมัสมสมาสมัมพุทธเจ้าพระธรรมระพระอาริยสงฆ์เรื่องอาชีพก็เป็นในชีพเรื่องความเคารพในพุทธศาสนาก็เคารพมีสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้ทำไมจะเป็นประสดาบันไม่ได้ เธอนอนยังข้าวแห้งในบาดองค์สมเด็จพระรามาโลก,กันนาทิเธอเ็าเ,เาปนไม่ไปฟังพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบก็ไม่ทรงตรัสถามถึงพิสูรรูปนั้นปล่อยไปตามอธิยาสัยต่อมาไม่ช้าไม่นานไม่กี่วันนางสิริมาก็ตายพระเจ้าพิมีสารยินในกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้นางสิริมาตายเสร็จแล้ว สมดเด็จพ,พระบัณฑิตแก้วมีความประสงค์อะไรบ้างพระวนาสิริมาเป็นน้องสาวของหมออาชีวโกม,มาราาพัทเป็นแพยทย์ประจำพระองค์พระพุทธเจ้าจึงได้มีพระุพธิฎิกาตัดว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมาหาวาพิตรพระราชาสมภารขอให้เก็บศพคุณน,นางสิริมาไว้ก่อน จนกว่าจะทาตถาคตจะสั่งพระเจ้าพิมิสัยก็ปฏิบัติตามนั้นจนทั้งล่วงมาเวลาสามวันผ่านไปศพของนางสิริมาขึ้นอืดน้นำเหลืองไหลตาปลิ้นห้องลิ้นออกเป็นอันว่าน่าเกลียดน่ากลัวพระเจ้าพิมิสัยก็กราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสั่งพระอนุนให้ประกาศกัมบินดาสงทั้งหลายว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมนางสิฎีมาพระภิกษุทั้งหลายองค์ใดจะไปด้วยก็ได้ใ้ความจริงเมื่องค์สมเด็จพระจอมไตรไปทำไหนพระทาหลายก็ตามไปหมดเมื่อข่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตจะไปเยี่ยมนางสิรีมาท่านไม่ได้บอกว่าเยี่ยมศพ ท่บอกว่าเยี่ยมนางสิริมาพระองค์ที่นึกรักนางสิริมาอยากจะได้ก็ดีใจเลิกหายป่วยมีกำลังใจลุกขึ้นล้างบาตเช็ดบาทดีแต่งตัวเรียบร้อยมีกำลังวางชาดี <c oughs> ก็ติดตามองค์สมเด็จพระจอมไตรไปสู่ที่พระลานหลวง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้นำศพนางสิริมามาที่พระลานหลวงแล้วเป่าประกาศให้บรรดาประชาชนมารวมกันพระเจ้าที่มีสัยก็ทำตามนั้นองค์สมเด็จระทรงทันยังทรงให้บรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายดูศพคนนางสิริมาว่านางสิริมาเดิมเป็นสาวสวยคนสวยมาก แต่เวลานี้ภาพเป็นความสวยสดคุณงามมันหมดไปเสียแล้วนางแก้วสมัยก่อนกลายเป็นนางเน่าไปแล้วองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ไม่ให้พระสงฆ์ดูพระนั่นก็ดูด้วยดูแล้วก็หนักใจคิดว่าไม่กี่วันนี้นางศิริมาสวยจับใจเหลือเกินแต่เวลานี้นางศิริมาเป็นซากศพ ร่างกายของคนนี้มีสภาพไม่เที่ยงมันสกปรกแบบนี้อยู่ๆดีๆก็แถมมาตายตายแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ก็ลยเข้าใกล้ก็ไม่อยากเข้าเพราะมันเหม็น <c oughs> <c oughs> หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,ก็สมประกาศให้พระเจา้าพิมีสารประกาศว่าใครมีความต้องการศพของนางสิริมาบ้าง ถ้าต้องการศพให้นำเงินมาหนึ่งพันกหาวนณะตามราคาที่นาชิริมารับแขกหนึ่งครั้งแต่ว่าคราวนี้มอบให้เลยประชาชนทั้งหลายเงียบกริบไม่มีใครต้องการศพนาชิริมาต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระเจ้าพิมพีสารประกาศใหม่ว่าเวลานี้ ระปบะกาศต้องการให้คนจ่ายเงินหนึ่งพันเพื่อค่าศพไม่มีใครต้องการจะไปเป็นสมบัติแต่ว่าองค์สมเด็จพระสุนสวัสดิ์ประกาศว่าขอให้ฟรีใครต้องการศพนี้ให้ฟรีเอาไปเป็นทรัพย์สมบัติของตนบรรดาประชาชนก็เงียบกริบอีกไม่มีใครปรารถนาสำหรับพระอนั้นก็สสยหน้า ให้ฟรีก็ไม่เอาแล้วนางแก้วกลายเป็นนางเน่าอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาตอนนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรยที่นี้ให้พระเจ้าพิม,พมพิสารประกาศไปว่าถ้าใครต้องงานต้องการนางพิณนางสีมาให้ฟรีไม่กี่คนแล้วมียอย่างให้ฟรีก็ไม่มีคนไม่มีคนต้องการที่แรกไทยต้องการเอาหนึ่งพันไม่มีคนเอา ที่สองต้องการให้ฟรีไม่เอาที่สามคราวนี้ว่าใครต้องการศบคนนางสิริมาไปครอบครองเป็นคู่ครองจะแ,แถมเงินให้หนึ่งพันกหาปัะนะคนทั้งหลายก็นิ่งสายหน้าสายใจพร <c oughs> ะองค์นั้นก็ไม่คิดว่าไม่ไหวแถมเงินหนึ่งพันก็เอาไม่ได้แล้ว นางแก้วนายองค์นากลายเป็นนางเนา่าเหม็นเลอะเทอะแบบนี้เหม็นฟุ้งเข้าใกล้ก็ไม่ไว้เวลาจะยืนก็ต้องยืนเหนือลมอันนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงทำชาปนากิจแล้วก็นำพระทั้งหมดกลับสวิหาร สำหรับพระองค์นั้นมาน,นั่งพิจารณาศพข้นาสิริมาเอาขอโทษนะเวลานั้นนั่นเองก่อนที่จะเขาเยาเผาศพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงวธรรมเทศนาโปรดแบบย่อๆว่าพิฆเ,เวดูก่อนพิสุทั้งหลายนาสิริมานี่มาเดิมทีเป็นอย่างที่มีความรูมีรูปสวยสดงดงาม เป็นที่ต้องการของคนทุกคนใครมีความประสงค์จะร่วมรักกับนางพิชนาศิริม,มาเป็นครั้งเดียวก็ต้องจ่ายเงินพันกหาปณะนะแต่ถ้าว่าเวลานี้นางศิริม,มาปราศจากชีวิตการที่กยับกระเยนกายสังนิดนางศิริม,มาก็ทำไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตออกจากร่างกายไปแล้ว ธาตทั้งสี่มีความไม่สามารถขีกันเมื่อธาตุลมหมดไปธาตุไฟก็ดับไปด้วยเพราะลมเป็นเครื่องปลปลือให้ไฟส่งตัวเมื่อธาตุไฟดับไปธาตุน้ำกับธาตุดินเหลืออยู่ดินไม่มีไฟประครับประคองก็ถูกธาตุน้ำทำลายไหลเ่ออกมาในร่างกายของนางสิริมาที่มีน้ำเลือดน้าเหลืองน้ำหนองไหล นอามาอย่างนี้แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาจากที่อื่นมีอยู่แล้วในร่างกายของนางสิริมาและก็ในร่างกายของคนทุกคนในยามปกติที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าขณะนั้นทาเตั้งสี่มีความสามัคคีกันมีกำลังสม่ำเสมอกันมีจิตเป็นเครื่องบังคับ จึงระงับไม่ของสุกปกที่มีอยู่ในร่างกายนี้ทั้งหมดหลังไหลหลังไหลออกมาเพราะร่างกายมีเนื้อแล้วก็มีหนังกําพร้าหุ้มหอกเอาไว้ปกปิดความสุกปกภายในแต่เมื่อจิตใจไม่มีโอกาสจะครองกายธาตุลมหมดไปธาตุไฟหมดไปร่างกายก็เละสิ่งทั้งหลายภายในก็ปรากฏหลังไหลออกมาอย่างนี้ เป็นอน่นาองสมเด็จพระจินร์สีทรงชี้แจงให้บรรดาพิสุท์ทั้งหลายและบรรดาประชาชนทั้งหลายมีความเข้าใจชัดว่าร่างกายของคนสัตว์มีสภาพสุกปรกที่เราประคับประคองกันเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าสวยคิดว่างามคิดว่าดีแต่ส่วนที่เห็นว่าดีจริงๆนะมันเป็นที่ผิวหนังหน่อยเดียว ติดในผิวรักในผิวไม่ได้ติดในเนื้อรักในเนื้อไม่ใช่ติดใจในอวัยวะภายในคือมีตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำเลือดตําเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ติดใจในนั้นเพราะมองไม่เห็นเพราะความโง่เป็นเครื่องปกติดใจตามพระบาลีที่กล่าวว่าพระอ,อวิชชาอวิชชาไว้ตัวโง่ ไปบอกวิชาก็ยุ่งได้ทะเลาะกันลงก็บอกว่าตัวโง่ซะดีกว่าเพราะตัวโง่มันปิดป่ายใจอย่ยงมันปิดบังใจจึงมองไม่เห็นเวลานี้เราเห็นแล้วทุกอย่างขอพิจทั้งหลายจงพิจารณาถึงความจริงอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสะอาดอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสวยสดมีงามอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของดี ความจริงมันเร็วอย่างนี้เมื่อองค์สมเด็จพระจินาสีบรมศสาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมจบก็กลายกฏว่าบรรดาประชาชนรับทราบสนมากได้ไม่รู้อรหัตผล <c oughs> เป็นอันว่าพราะองค์นั้นก็ได้สดาเร็จอรหัตผลไปด้วยนี่เป็นอันว่าศพของนางสิริม,มาช่วยเป็นครูสอนพระองค์นั้น ที่แรกเธอก็เป็นครูช่วยสอนว่าเธอมีความสวยสดยงามในร่างกายพระถ้ามีความติดใจในรูปของเธอก็ติดใจได้ทั้งท่างที่เธอเป็นหญิงโสเพณีพระองค์นี้ก็ยอมตายเพราะขณะใดที่ไม่เห็นหน้านามนางวิสิริมาก็าไม่ยอมกินข้าว แต่เมื่อองค์สาเร็จว่าผู้มีพระคเจ้าทรงแนะนําหน่อยเดียวเทอก็เลยสําเร็จอนาตผลนี่แหละบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายแต่หากว่าท่านทั้งหลายจะเจริญอสุภกรรมฐานก็ยึดแนวทางที่องค์สงเด็จพระวิชิตามานทรงแน,นะนําพระบรรดาประชาชนสมัยนั้น จงนึกถึงเรื่องนางสิดดมาเป็นสำคัญแล้วก็จงดูบุคคลทั้งหลายที่ท่านเคยเห็นว่าสวยแต่เวลาที่เขาตายมีสภาพเป็นยังไงตั้งใจคิดหาตามความเป็นจริงแล้วว่าดูสภาพชายหญิงที่เราเขามีความสวยสดงดงามแล้วก็พิจารณาอสุภกรรมฐาน คือว่าคนที่ตายไปแล้ววันหนึ่งสองหนึ่งสองวันสาวันสี่วันห้าวันก็ตาม <c oughs> ไปดูสภาพความเป็นจริงว่าสภาพของทราบศพอย่างนี้มันมีส่วนไหนบ้างเวลาที่เขาเน่าแล้วเรามีความต้องการแล้วะจงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตธมาน ว่าสิ่งสุกกรบกทั้งหมดที่ปรากฏว่าที่มีอยู่ในตัวนี้ไม่ได้มาที่หลังคือไม่ได้มาที่หลังจากสิ้นลมปราณแล้วทุกอย่างที่มันหลั่งไหลลงออกลงมาในขณะที่ตายไปแล้วนะั่ะความจริงของทั้งหมดเนี่ยตามนิองค์สมเด็จพระบรมสุคตท,ทรงตรัสว่ามันมีอยู่แล้วแต่มันไม่แสดงออกมา เราก็จงใช้ปัญญาว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสวันนี้เป็นความจริงหรือไม่จริงเพียงใดถ้าเป็นความจริงความจริงมันก็ต้องจริงไม่ใช่ท่าถ้าว่าจิตใจของท่านเห็นชายหรือหญิงยังมีความผูกพันในผิวภายนอกว่างาม ก็จงเป็นนามตัวเองได้ว่านี่เราเลวกว่าสัตย์เดฉานเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลตามความเป็นจริงแล้วยังมองไม่เห็นภาพของคนตายนี่เราเห็นเป็นปกติแต่ความจริงยังไม่ตายสิน้นนมปลานจ่าตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ไม่ต้องการแล้ว ถ้าสมมติว่าเวลานี้คุณกัญญาเทียนสว่างนางสาวไทยคนแรกของประเทศไทยที่เขาประกวดกันถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะเป็นพศสองพันสี่ร้อยรเจ็สิบหกเป็นนางงามคนแรกของประเทศไทยอายุของเธอในเวลานั้นก็แก่กว่าผมมาก อาจจะแก่กับผมถูกปีสองปีก็ได้หรือว่าไม่แก่ก็ไม่ทราบถ้าไม่แก่ก็ไล่ๆกันถ้าเธออยู่ถึงเวลานี้นั้นอยากจะทราบว่าใครมีความต้องการเธอบ้างนี่เป็นอันว่าชีวิตยังไม่ตายแต่ความสาวมันตายไปถ้าเราจะไม่ต้องการลูกสาวของเธอก็คงจะไม่ไหวอายุหกสิบเศษ แม่อายุหกสิบเศษลูกอย่างเลวก็พาเขาไปสี่สิบเศษเห็นจะต้องเดินต้มเตียมต้มเตียมคลานหนีแล้วนักองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงชี้แจงไว้แบบนั้นแล้วก็พิจารณาหาความจริงความจริงมันเห็นได้ไง่ายที่เราเห็นไม่ได้ก็เพราะอาศัยความโง่เป็นสำคัญผมไม่อยากจะพูดว่าโง่นะครับผมอยากจะพูดวร่าบ้า ไอ้คนโง่เ่มันพอสอนได้แต่คนบ้าน,นี่สอนไม่ได้ยากจะถามว่าบ้าอะไรก็บ้าหลงบ้ารักบ้ารูปบ้าผิวพรุ์ไม่ใช่บ้าความจริงไอ้บ้าผิวพธุน์นี่มันเลวแต่คนบ้าจริงนี่ดีเป็นอรหันต์ได้ง่ายเพ็นนั้นว่าขอมันดาทนานหลายถือพื้นฐานในการเจริญอสุภกรรมฐาน ตามในที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดไว้แล้วยึดคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระบาททิแก้วพิจารณาตัวเราเองด้วยพิจารณาร่างกายของบุคคลอื่นด้วย่วยช่วยกันเข้ามาประคับประคองใจในไม่ชาท่านทั้งหลาย ถ้มีหวังว่าจิตใจของท่านจะคลายจากอำไจของราคะกิเลสในที่สุดก็จะตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉธปราหารเหมือนกับพระผู้เป็นพลานล่าสตรีองนั้นแต่ความจริงเธอไม่ได้ล่าโดยกามารมเข้าไปร่วมรักล่าความรักล่าไปล่ามาเยื่อที่ตัวล่าตาย มื่เน่าเข้ามาแล้วความต้องการในใจก็เกิดว่าไม่มีนี่ตรงนี้ละบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายที่เราศึกษากันเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเห็นอย่างนี้ริงจะเชื่อว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระิินสีไม่ใช่เห็นแล้วแล้วก็ผ่านไปเห็นคนเน่าเดินหน้านี้ไป <c oughs> แต่ว่าเห็นคนสวยใหม่เกิดมีความพอใจคนประเภทนี้ก็เรียกว่าคนอะไรต้องตอบได้ว่าคนบ้ารักอราบรรดาท่านพรโยคาวนจร์ทั้งหลายสำหรับการเวลาที่แนะนำกันมาในเวนันนี้ก็หมดเวลาเชแล้วฉะนั้นขอสาวกพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงยึดถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระจินวรไว้ตามที่กล่าวมา ผลที่พึงได้แก่ท่านก็คือเข้าถึงที่สุดของความทุกข์มีความสุขเปอมตะสสำหรับวันนี้ก็ขอยุติวตะเกียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีมีความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจคือพระนิพพานห้ได้สมความตั้งใจทุกท่าน